เอออิมอิมอิม
อะไร
โอ้ god ตายซะ
หมายถึงกูอะเหรอ
เย
โอ้ยรอ้ดได้ยังไงวะ
เฮ้ย
<laughs> ไอ้เพื่อนเพื่อนพึ่ง
อะไรอ่ะ
เห็นเห็นเห็นพึ่งใช่ไหม
อ๋อแต่เอ้ย Punchy Punchy พึ่งนายเหมือนพึ่งในไมน์คราฟอ่ะ
ใช่ หน้าเดิบ สี่ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวเร็ว
เร็วจังวะ
ห้าทุ่มแล้วเปโอ
โอ้ยสงครามไอสัตว์เอ้ยวิ่งอยู่กูเจอสงครามเนี่ย
เอา
แมลงโคตรเยอะแล้วกูเจอพายุทรายอีกแล้วให้ตายเถอะ ว้าว ลาก่อน Punchy ลาก่อน Punchy
ฉันก็น่าจะตามไปทีหลังเนี่ยละก่อน
เฮ้ย โห
ว้า
เอ้ย
ว
เอ้ยใช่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 มันชื่อนี่มันมันที่เกียร์โซลิดแบบที่เขาแบบดูดดูดซิการ์แล้วแบบ
ใช่
โอ้ การมันจีการการมันจีการ
<laughs> ออกทำภารกิจ speedrun
ไอ้เหี้ยขี่ฟลามิงโก้ไล่กันมา
ไป speedrun speedrun วึบวึบวึบ
ขอพึ่งนะ
ที่ขี่ฟลามิงโก้ไล่กันมาทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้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 
แบะอ้าว้
โอ โอ้ my god เอ้า
โอ้ ได้แล้ว
เย้
ตายแล้ว
Just to suffer.
ตายแล้ว
Every night.
ออกแบบใหม่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย อะไรเอ่ย เปล่าเมื่อกี้นายเห็นไหม
ไม่เห็นนะพันโทษที
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นพื้นแบบ เหมือนพื้น
อ๋อพื้นกับดัก Punchy
กับกับดักเหรอ
เป็นไม่ใช่กับดักเขาเรียกว่าพื้นเปราะมากกว่า ใช่พื้นเปราะพัน
อืม มีเขาใหม่เหรอ
กับดักนี่หว่าพัน มึงเห็นข้างล่างนั่นไหม
เอ้า
<chuckles>
โอ้ my god
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย แปลกอ่ะแล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่เห็ด
นั่นสิ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวยว่ะกูชอบกูชอบสวยดี
นี่มันแลนนีออน มีหัวใจด้วยหัวใจของฉันเย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระจี ถ้านายเอาใจจะจะจะขอของนู้นนะ โอเคเหยียบบาแล้ว
สามพันสามร้อย damage โอ้ my god
เออจีนี่ไปจีนายเอาโปเกมอนเทรนเนอร์ไป
แอชอ๋อใช่เราควรจะเว้นไว้ช่องแบบนานๆทีช่องหนึ่งเพื่อให้มันลาวาละเหยไอเขาเรียกว่าเป็นการระบาย
แล้ว เลย
<laughs> ลาวาละเหย
เออก็ เออเหยได้ความรู้ใหม่แล้วว่าเหยได้
ใช่ไหมเปล่าลาวาละเหยได้ปะล่ะ
แม่งเอ้ยถ้ามันระเหยได้จริงนะเขาเรียกว่าระเหยแล้วชิบหาย
โอ้ god
ฮ่า มาละ
เค โอ ได้ต่อทางมาแค่นี้งั้นเหรอโอ้ god
ใช่ฉันต่อได้แค่นี้ละ
บินบินบิน
งั้นเราต้องพึ่งโชคเอาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
เอาเชิด
หายแล้ว
อ้า
Punchy วิ่ง
no
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยทนไว้
มันจะวิ่งมันจะวิ่งมันจะวิ่ง อ้า
แล้วกูมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย แล้วกูมาตายอะไรตรงนี้เนี่ย
เอาเอา ฉันโดนติด
เอื้อ
no
วิ่งเร็ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ลาก่อน โอ้ เอาอิม
บอกกูหน่อย
เอาอิมอิมอย่าเพิ่งมา
บอกกูหน่อยก็ได้อันเนี้ย
เย้ตายซะ
แตก
เย้
yes อ้าวทำไมยังมีลูกตาเหลือ what the fuck โอ้กูด ตีแรงๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลิดลิดดูนี่สิวู้
อะไร เออ what the fuck อะไรอ่ะ
มันยูนิคอร์นแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน
เฮ้ยเท่ว่ะ ไม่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 มันมีวิธีพิเศษไหม
หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด โอ้ my god
ฮะอะไรอ่ะ
ความเร็วหกสิบเอ็ดกิโลเมตร
มันจี้นี่วิ่งไปมันจี้
What the
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าขี่ม้าแล้วถือนี่ค้างไว้
เอ้ยลองหน่อย
อ่าโอเค เอาเดี๋ยว
มาแล้ว <chuckles> ร้อย ร้อย วันร้อย เฮ้ย กูรอด้วย <chuckles>
อัศวินอัศวินไปแล้วเจ้าจี้
แล้วไม่เวลานายถือมันมันลอยห่างกันอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ฮะฮะลอยลอยเหรอมันลอยเนี่ยเหรอ
ต้นเห็นไหมมันเหมือนลอยออกกา <laughs> มัน
ใช่ ๆ
มันลิใช้พลังฟอสถือมากกว่า
<chuckles>
เหรอ
อันนี้ก็ปกติเนาะ
พลังฟอส <laughs> โอ้ อ๋อมันเป็น damage อย่างเงี้ย
เอ้ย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 
เฮ้ยนี่มัน jellyfish ใหม่อะ Dead Man ถวย
มันจี้แล้วนั่นแล้วนั่นดูเจลลี่ฟินดิ
เพื่อนมีคนโดนมัด ใครอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวไม่โดน damage
ใช่เขาเป็นลุงใส่หมวก
เฮ้ยวิสาวิสาแล้วต้องการ ไหนลุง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 อยู่ไหน
นั่นน่ะด้านขวา
ฮะไหนวะ มองไม่เห็น
เมื่อกี้เขายังอยู่เลยเนี่ย
ไหนอะ
เมื่อกี้เขาอยู่ตรงเนี้ยนั่งตรงนี้แหละ
แล้วเขา เราจะบอกว่านายเรียกเขาแล้ว
ไม่ไม่ได้กดอะไรด้วยซ้ำ
ลุงลุงหาเอาจริงลุงหายไปไหนวะ ลุงกลับบ้านไปแล้วเหรอ
แต่ฉันไม่ได้กดอะไรเขาเลยนะเนี่ยลุงเขานั่งอยู่ตรงประมาณเนี้ย
What What
ก็นั่นแหละลุงหายไปไหนไม่รู้
ตึงดึงดึงตึง
<laughs> โอเคเพื่อนแป๊บนึงจ่ายยาก่อนจ่ายยา
จ่ายยา
จ่ายยาก่อน จ่ายยา รับยารับรับ
จ่ายยาจ่ายยา
รับยาช่องบุ๊ก
ไหนที่อะไรท่านน่ะ
เย้
เยี่ยมผ่านแล้วตายแล้ว
เย้
โอ้นั่นแหละสิ่งที่แม่งต้องใช้
ใครจะยุ่งกับฉันไหม
อันนั้นแหละโอ้โหโคตรโหดอ่ะ Punchy แตก
ตัวลูกน้องมันอันนี้ตลอดเลย
อย่าอยู่เฉยๆอ่ะ Punchy เพราะว่ากูหลบลูกน้องมาได้ตลอดเลย
โอ้โห ฉันอยู่เฉยนายคิดว่าฉันอยู่เฉยๆเหรอเพื่อน
<laughs> เฮ้ย
เต่ามึงหลุดอีเหี้ย
เอาไอ้บูรุน
หลุด เชี่ยหลุดเลยตอนนี้อะ
เพื่อนครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง
โอ้ god
เหลือสามพันกว่าแล้วเลื่อนมันเหลือสามพันกว่าเออตาย
เย้ ชนะเปโอ
โอ้แล้วกูกูไม่ได้ไงคือกูไม่ได้ของเว้ย หมื่นเดียว หมื่นเดียวแล้วเหลือนิดเดียว
แปดพัน สี่พันสามพันสองพัน
แตกเอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเพื่อน <gasps>
เนี่ย
อะไร
ได้เลย
ฉันว่าฉันได้ชุด develop developer ใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอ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 ด้วยขอด้วยขอด้วยขอด้วย
เนี่ยดูสิ
เฮ้ยใช่มันที่ใช่ใช่ที่มันคือชื่อด้วยเบอร์
ว้าว โอเคบับ
ลิดลิด
โอ้ยจะได้เยอะ
ลิด
อู้เตา
นายอันนี้ลงไปหาเต่าตอนนั้นมันกำลังหมุนมาพอดีเลย
ใช่ เอ้ย yes มันจี้เรียนดิ
Oh my god he is the simp
<laughs> ไม่เหมือนนะจริงไม่เหมือนนะ
Lead fake fake
ปัด อ้า เรา
กูไม่โดน damage เลยอะ เฮ้ยเดี๋ยว twin มาไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวินมา
เดี๋ยวไอ้ที่นี่มันจากไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันฆ่า
ไอ้ที่นี่มันจากไหนเดี๋ยว
twin ไม่ได้มันเปลืองของไอริส
เย้เนี่ยแหละของจริง
เนี่ย
ว่าแล้ว
ได้เล่นแบบนี้ไปลิสได้
อุ้ยเปโอ แร่ห้าร้อยขายได้เก้าสี่โก
อะไรวะ โอ้เก้าสี่เลยเหรอ
ใช่โอเคเปโอฉันว่าไอแผน ฟาร์มตังของนายนี่ก็ไม่เลวนะ
ใช่มันมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ลิสอะมึงอะลิสเดสมึงอะ
อะไรอะไรก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
อะไรอะไร
แม่งเอ้ย
อะไรอะไรก็ไม่เกี่ยว
แม่งทวินมานี่รู้เรื่องเลย
ไม่เกี่ยวแต่ชนะเกี่ยวปะ
ใช่
อะอะไรนะ
อ่ะ
กี้กูปิดหูฟังพอดีเลยว่ะอะไรวะ
มันจี้มีไม้ไหมมันจี้มีไม้ไหม
ไม่มีจ้า
เออ
ครับจริง
Punchy มีไม้กับหินไหม
ไม่มีจ้า
ไม่มีจ้า
เอางี้มีหินไหม
ไม่มีจ้า
ไม่มีจ้า
เจ็ดพันแล้วเหลือนิดเดียวแล้วกูก็จะเหลือนิดเดียวเช่นกันเย็ด
เย
เย้
เช่
้
เฮ้ยเฮ้ยบอสอยู่นี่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 โอ้
ไม่ใช่ เดี๋ยววะ
my god Punchy เอาให้ได้เอามันให้ได้เอาบอสให้ลงให้ได้
เนี่ย
เอาบอสให้ลงเอาบอสให้ลงเอามันให้ลง
โอ้ย skeleton
เอาก่อนลิศ
ได้แล้วมันจิ
ได้บาร์บีคิว
เงี้
อร่อยเลย
เงี้
เย่
เงี้เงี้ Punchy ทำไมอ่ะบอสมันไม่ drop อ่ะสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยสิบสามเปอร์เซ็นต์
เขา drop บาร์บีคิวแทนเขาอยากให้เรา
โอ้
enjoy อันนี้มากกว่า
โคตรแย่ enjoy barbecue
Enjoy to the grill
เฮ้ยฉันน่าฉันน่ากลัวเคงเกงขามนะแต่ว่าฉันมีบาร์บีคิวให้พวกนายแหละ
โคตรแย่